อันนี้กำลังทำอะไรอยู่คะ
อันนี้กำลังทำอะไรนะ
ทำกับข้าวหรือเปล่า ทำน้ำจิ้มปลาเผาเหรอ
ทำ ใช่ใช่ใช่ทำน้ำจิ้มปลาเผา
อันนี้ปลานี้จะเอาไปทำอะไรคะ
ปลานี้จะเอาไปทอด
อ๋อ มีการถามกันด้วยว่ากินหรือเปล่านี้อันนี้คือย้ายกล้องมาทางนี้ใช่ไหม
<laughs>
อ๋อ อันนี้เดินไปไหนเนี่ย
อันนี้เดินไปกิน
แล้วก็เลี้ยงกล้องออกมาด้วย
กินอันนี้กินอันนี้หนู
กินเค้กขนมเค้กเหรอ
ไม่ใช่หนูกิน
อันคือแม่ใช่ไหม
ใช่
อันนี้เจเล่
ใช่หนูกินเจเล่
อ๋อ อ๋อ แล้วก็กินเจเล่ก่อนใช่ไหมตอนนี้
ใช่หนูกินเจเล่อยู่
อ๋อ ก็เลยปล่อยกล้องให้อันนี้กลับมาถ่ายพ่อใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
คือพ่อ
นี่ พ่อกำลังทำอยู่ แล้วก็ถ่ายไปด้วย
ใช่
ถ่ายลูกทำไปด้วย
ใช่
อ๋อ ลูกก็ทำเป็นไหมเนี่ย
ไม่เป็น
ไม่เป็นเหรอ
เมื่อกี้บอก
นี่ไงนี่ไงทำได้อยู่ ใส่อะไรเนี่ย ผงชู
ผงชูรส
ผงชูชีพใช่ไหม
ใช่
อ๋อ วางลงละอ๋อแสดงว่าใส่ไปแล้ว แล้วก็ตำตำตำเหรอ
ใช่แล้วก็ตำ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 
อืม อ๋อ
<laughs>